วันนี้ครับเราอยู่กับ Samsung S24 Ultra ครับเพื่อทำการทดสอบกล้องถ่ายรูปของเขานะครับว่าไอ้ 12 ล้าน 50 ล้านและ 200 ล้านเมกะพิกเซลเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่ามีประโยชน์หรือเปล่าโดยภาพแรกเราจะถ่ายที่ 12 ล้านตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะปรับเปลี่ยนนะ50 และ 200 ฮะโชว์เข้าไปครับถ่ายรูปแรก 12 ล้านครับผม 12 ล้านจากตอนนั้นปรับเปลี่ยนเป็น 50 ล้านนะครับ 50 ล้านเมกะพิกเซลกดเข้าไปครับสังเกตนะฮะระบบติดตาม auto focus ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่โฟกัสได้ตามปกติทีนี้ปรับเปลี่ยนเป็น 200 ล้านครับ ระบบติดตาม auto focus ใช้งานไม่ได้เช่นเดิม ทีนี้ก็มาขยายดูความละเอียดกันครับ เริ่มจากภาพแรกที่ 200 ล้านเมกะพิกเซลฮะเมื่อขยายออกมาดูเราพบว่ามันมีความคมชัดที่ไม่มากเท่าไหร่แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะให้ AI เขาทำงานครับผม พอทำงานเสร็จก็เป็นแบบนี้เลยครับ โอ้โห เฮ้ย มันขยายได้ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นชัดขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับ 50 ล้านพิกเซลดูครับ พอขยายขึ้นมาดูปั๊บเอา AI ทำงานแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอเห็นแบบเลือนลางเลือนลางอยู่เหมือนกันนะครับผมตัวอักษรรายละเอียดอ่ะปรับมาที่ 12 ล้านครับ เข้าไป โอ้โห ดูไม่ได้เลยครับ <laughs> ดูไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นฟันธงเลยนะครับ ใครที่มีแบบ 200 ล้านก็ใช้ 200 ล้านไปเลยกรณีที่เราถ่ายรูปเล็กๆ และอยากได้ภาพชัดๆนะครับ